สร้างเหตุอย่างไรถึงทำให้ผู้ใหญ่และเจ้านายที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเกิดความเมตตาเอ็นดูคะ ความเมตตาเนี่ยนะที่จะมาจากผู้ใหญ่หรือว่าผู้เกี่ยวข้องที่จะให้คุณให้โทษกับเรานะครับ โดยมากแล้วเนี่ยต้องต้องยอมรับอย่างนี้นะว่ามาจากกรรมสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะคือพูดง่ายๆว่าถ้าหากเอ่อเรามีกรรมสัมพันธ์อันดีร่วมกับ พวกท่านมานะจะจากในอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เราจะ นึกไม่ถึงนะอย่างเช่นบางที อาจจะเกี่ยวโยงกับพ่อแม่เราหรือว่าตระกูลเราหรือว่า หน้าตาของเราอาจจะไปพ้องเข้ากับคนที่ท่านชอบหรือไม่ชอบอะไรทำนองนั้นนะตามหลักจิตวิทยาก็มีอยู่ว่าเห็นปุ๊บแล้วนึกถึงอะไรก็จะมีท่าทีมีปฏิกิริยาโต้ตอบออกมาแบบนั้นนะเป็นชอบเป็นชังเป็นรู้สึกสนิทหรือว่ารู้สึกห่างเหิน เอาละเมื่อ เราพูดถึง สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ นะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็ไม่สามารถใช้ใจนะของคนธรรมดาธรรมดาที่คิดคิดนึกนึก หรือว่าคาด เดาคาดหมายอย่างที่ เห็นเห็นกันอยู่ในโลกประจำวันนะครับไปไปอย่างรู้เอาว่าในอดีตเราเคยมีกรรมสัมพันธ์อะไรกับท่านมายังไงนะเราเราพูดถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เป็นกลางๆนะใน กรรมปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่า พิจารณานะว่า ทำอย่างไรแล้วจึงจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนว่า ประการแรกต้องมีเป็นคนมีน้ำใจนะคือมีความคิดอยากเกื้อกูลคิดอยากที่จะ เผื่อแผ่คิดอยากที่จะช่วยเหลือใครต่อใครที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากกว่าเรานะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีศีลมีสัตย์นะพูดง่ายๆคือว่ามีจิตนอกจากมีน้ำใจแล้วน้ำใจที่รินออกมาต้องสะอาดด้วยสะอาดด้วยศีลสะอาดด้วยการรักษาเอ่อหรือว่าสังวรระวังนะไม่ให้ทำผิดคิดร้ายหรือไปเบียดเบียนใครเขาคือไม่ใช่ว่าเราจะไปมีความ เมตตาหรือว่าไปรักษาศีลเฉพาะกับผู้ใหญ่ที่จะให้คุณให้โทษกับเราแต่ว่าจิตของเราต้องมีธรรมชาติเป็น ความมีน้ำใจแล้วก็ความสะอาดนะจากการให้ทานและรักษาศีลเป็นปกติ นะมันมันแกล้งกันไม่ได้จะไป ให้ทานหรือว่าจะไปรักษาศีลเฉพาะกับคนที่เราอยากให้เขาพึงพอใจกับเรานะ มันมันไม่ออกมามันไม่จริงมันไม่แท้มันไม่ใช่ ของที่ จะเป็นต้นเหตุต้นต่อของความเป็นที่รักอันแท้จริงความเป็นที่รักอันแท้จริงทั้งสำหรับมนุษย์และเทวดานะต้องเป็นจิตที่มีเมตตาจิตที่มันเกิดจาก การรินน้ำใจ อันสะอาดนะครับ ผู้ที่ให้ทานแล้วก็รักษาศีลเป็นประจำจะมีกระแสของเมตตาออกมาเองโดยที่ คนอื่นเขามองเข้ามาที่เรากี่ทีกี่ทีเขาก็รู้สึกเหมือนเดิมว่าเนี่ยของจริง นะของที่มันเป็นความชุ่มชื่นชุ่มเย็นแล้วก็ของที่มันเป็นความสะอาดไม่มีมลทินนะถ้าหากว่ายิ่งเรามาเจริญสติหรือปฏิบัติธรรมภาวนาจนกระทั่งมีความสามารถที่จะตั้งมั่นนะเอาน้ำใจแล้วก็ความสะอาดที่เกิดจากทานและศีลซึ่งบำเพ็ญมาดีแล้วนะไปแผ่เมตตา นะก็จะยิ่งได้ผลใหญ่ขึ้นไปอีก พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะครับว่าผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำนะจนกระทั่งได้อัปปมัญญาสมาบัตินะพูดง่ายๆคือเอ่อได้ฌานนะอันเกิดจากการแผ่เมตตา อันนี้ นอกจากจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายแล้วนะต่อให้ ภัยอันเกิดจากไฟนะก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อันนี้ต้องฟังดีๆนะคือไม่ใช่แค่มีเมตตาธรรมดาแล้วไฟไม่ไหม้ตัวนะคือต้องมีเมตตาระดับที่เป็นอัปปมัญญาด้วยนะอัปปมัญญานี่ก็เข้าใจง่ายๆก็แล้วกันว่าจิตเนี่ยมีความตั้งมั่นอยู่นะแล้วก็สามารถที่จะให้ความเมตตาให้ความรู้สึกปรารถนาดีกับทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่งศัตรู ต้องทำได้เป็นปกตินะถ้าหากว่าทำได้เนี่ยก็จะ ไม่ต้องไปพึ่งกรรมสัมพันธ์ในอดีตชาติมา สนับสนุนหรือว่าส่งเสริมให้เป็นที่รักละนะได้กรรมในปัจจุบันเนี่ยนะที่ทำให้ เราเกิดความเป็นที่ เอ็นดูเป็นที่รักใคร่นะฮะแล้วก็กระแสที่ออกมาเนี่ยชัดเจนเลยว่านะ คนคนที่มีความสุขมากๆเนี่ย คนเอ่อโทษทีคนที่มีเมตตามากๆเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสุขมากๆแล้วคนที่มีความสุขมากๆเนี่ยนะใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกมีความสุขตามและความสุขกับความรักเนี่ยคนธรรมดาแยกไม่ออก คือเขา เอ่อไม่สามารถ จะ บอกได้ว่าเนี่ยที่เขานึกรักเรานึกเอ็นดูเรานึกอยากจะช่วยเหลือนึกอยากจะสงเคราะห์เนี่ยนะ มันเป็นความ มันมันมันมาจากไหนจริงๆแล้วมันก็มาจากการได้สัมผัสความสุขจากเรานั่นแหละความสุขทำให้เกิดความรู้สึกเอ็นดูทำให้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะให้สภาพความสุขแบบนี้ในเราเนี่ยนะมันตั้งอยู่นานๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะแห่กันเข้ามานะอยากจะช่วยเหลืออยากจะประคองไอ้ความสุขแบบนี้ที่มันเผื่อแผ่มาถึงเขาด้วยเนี่ยให้ยั่งยืนต่อไปนี่เป็นหลักธรรมชาติธรรมดาเลยถ้าหากว่าเราสังเกตนะ คนในที่ทำงานหรือว่าคนที่เรารู้จักสักคนหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องมีนะที่เขาเหมือนกับมีความสุขอยู่ตลอดเวลาและความสุขนั้นเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่เรานึกถึง ยามที่เราเกิดความทุกข์ยามที่เราเกิดความรู้สึกว่าอึดอัด ยามที่เราเกิดความรู้สึกว่ามันหาทางออกไม่เจอพอไปอยู่ใกล้เขาแล้วมันมันได้ทางออกได้ทางออกทางใจเนี่ย ถ้าหากว่าเราเป็นที่ตั้งของความสุขอันเกิดจาก ความเมตตานะขอให้จำไว้เลยไม่ใช่เฉพาะเจ้านายหรอกนะเทวดาก็ยังช่วยเลย